สวัสดีพี่ชายน้องสาวพี่สาวน้องชายทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม เค DETEMPO และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Spiritfarer ผู้นำทางวิญญาณ อี พี ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม แต่ สามสิบ ยังแจ๋วอะไรพูดอะไร เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยฮะ เออ เดี๋ยวไปดูไก่ก่อน จังหวะนี้ อุ้ย ทำไมสีตัวนี้มันแปลกกว่าเพื่อนเลยเนี่ย หึ สองตัวเนี้ย ดูสิ ดูไข่ เล้าไก่เต็มหรอ ไข่ ไข่ดูจากไหนอ่ะ ไข่ดูจากไหนจ๊ะ ลืมแล้วเนี่ย เราให้อาหารไก่ก่อนฮะ เอาเมล็ดฝ้ายแล้วกัน ไปสรุป โอเค เควสมุ่งหน้าสู่ยอดเขากับรอให้กุสตาฟออกแบบงานจัดแสดงเพิ่มเติมให้คุณ แล้วก็นี่จะเป็นอัปเกรดเรือ ได้แล้ว เฮ้ย เบเวอรี่เรียกฮะ เก่งๆๆ ไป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  คุยกับเบเวอรี่ ชู สวีทพี เจ้าคงสงสัยว่าข้าไปไหนมาบ้าง ข้าซ่อนตัวอยู่ในบ้านของข้า ข้าไม่ต้องการที่จะออกมา มีข่าวลือไปทั่วเช่นเดียวกับในเมืองเล็กๆ และเรื่องซุบซิบก็เริ่มขึ้น กำแพงของข้าไม่ได้หนาขนาดนั้น ข้ายังได้ยินคนคุยกัน พูดถึงข้า เรื่องแบบนี้นะข้าหมายถึงการนินทาที่ไม่มีเหตุผล มันเกิดขึ้นตลอด เวลากลับมาในเมือง ผู้คนดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลง เพื่อนที่ดีคนหนึ่งของข้าเป็นเพื่อนที่น่ารักที่สุดสำหรับข้าเสมอ เธอมักจะชมเรื่องผมของข้าหรือวิธีที่ข้าแต่งตัว มีคำชมเสมอ และนี่คือตอนที่ข้าเพิ่งสูญเสียพี่ชายไป เจ้าจำได้ไหม ข้าบอกเจ้าเรื่องนั้นเกี่ยวกับหลอดเลือดโป่งพองในสมองอย่างกระทันหันน่ะ มันแย่แบบว่าพาสุนัขไปเดินเล่นแล้วมันอึบนพื้นน่ะ ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ อยู่มาวันหนึ่งข้าอยู่ที่บ้านของเธอเพื่อไปงานปาร์ตี้ในสวน และข้าต้องออกไปแต่เช้าตรู่ สามีของข้าไม่ค่อยสบาย กินค็อกเทลมากเกินไป เขาเป็นคนที่มีน้ำหนักเบาตัวเบาน่ะ เราออกเดินทางกระทันหัน แต่ก็ลืมกระเป๋าเงินของข้า ข้ากลับมาไม่ถึง สิบห้า นาทีต่อมา และจากทางเดินข้าได้ยิน เขากำลังพูดลับหลังข้า พูดถึงการที่ข้าใส่ชุดเดียวกันไปงานเลี้ยงสองงานติดต่อกัน พูดอย่างไม่ใส่ใจ เหมือนที่เธอกำลังพูดความจริง ทุกคนรู้ดี เธอน่าจะรู้ดีกว่า นั่นคือสิ่งที่ข้าจำได้ วิธีที่ทำให้ข้ารู้สึก ข้าไม่ชอบเลย นี่คือสิ่งที่ข้ารู้สึกตอนนี้ ไม่มีใครชอบที่จะถูกเตะซ้ำเมื่อล้ม ข้ารู้สึกเหมือนกำลังเสียสติ และยิ่งไปกว่านั้น คนอื่นบนเรือลำนี้กำลังพูดถึงข้าลับหลังข้า ข้าไม่ต้องการให้เจ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น และเจ้าช่วยข้าได้ไหม อาจจะออกไปและดูด้วยตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าอยากจะขอบคุณ ขอบคุณนะสวิตพี โอ้ยไม่มีใครนินทาอะไรหรอกฮะ ทุกคนบนนี้ หรือเปล่า สเตลล่า ไม่มีใครปล่อยให้คนอดตายแบบนี้ อ๋อ หิวเหรอ โทษทีครับ เอา ทอฟฟี่ไปกิน ขอบคุณ เราไปได้หรือยังนะ เฮ้ย เห็ด เราปลูกเห็ดไว้นี่ว่า ยืบ มันเป็นเมล็ดอะไรไม่รู้อะ ปีศาจ สวัสดี สวัสดีฮะ จะกัดเราไหมเนี่ย ว้าว หมวกของเจ้าช่างใหญ่ ดูนั่นสิ แมว ว้าว ข้าอยู่ในสวนใช่ไหม นี่คือเรือใช่ไหม อยู่บนน้ำ โอ้ นี่คือลม จับมันไว้ มันอยู่ในพื้นดินกับข้า แล้วเจอกัน อ้าว นี่คือวิญญาณเหรอ เราได้โอบอลมา โอบอลนี่รู้สึกจะเป็นเหรียญที่มีแค่เฉพาะวิญญาณหรือเปล่าที่ให้เราได้นะ เขาไปไหนแล้วอ่ะ มนุษย์เห็ดจิ๋ว เฮ้ย มานั่งจมป๊อกอะไรตรงนี้ครับ มานั่ง เป็นไรอ่ะ อะ เจ้าปลุกข้า ห้องของเจ้าคัน ข้าไม่ชอบนอนที่นี่ ข้าควรนอนที่ไหน บ้านพัก ใช่ ข้าทำได้ ห้องของสแตนลีย์ เข้าใจแล้ว ขอบคุณมาก บิ๊กแฮท ว้าว บิ๊กแฮท ว่า เราชื่อสเตลล่า ไหน เอ่อ อารมณ์ตอนนี้ต้องการบ้าน รู้สึกโดนมิกกี้รังแก อ้าว มิกกี้ ไปแกล้งเขาทำไม นิสัยไม่ดีนะ เองนี่ เราไปกันที่ เอ่อ เราไปได้ยังเนี่ย ตรงนี้มันต้องมีหมอกด้วยว่า ใช่ เราจะต้องไปหาหมอก เอ้ย ไม่ใช่ เครื่องไฟ ไฟตัดหมอกอะ ที่อัลเบิร์ต เราจะวาร์ปไปกัน อัปเกรดนี่ไง รวบรวมทรัพยากรต้องมีกริม สามพัน silver ore เฮ้ย เดี๋ยว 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 silver ore silver ore silver ore เราต้องไปตีมังกรนะ มังกรตัวนี้ ใช่ silver ore แล้วก็ silk fabric เรามี โอ้ เรามี ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบสอง เดี๋ยวไปทำเพิ่ม แล้วก็ ไอ้ขวด Ectoplasm เนี่ย เราจะเอาจากไหนนะ เออ นี่ไง โดนไปดิ โดนนะ เออ อ่า โอเค ตัวสุดท้าย หัวไปดิ เรียบร้อยฮะ ไป เราน่าจะสร้าง เอ้ย โผล่ขึ้นมาทำไม จะพ่นไฟใส่หรอ ไม่ใช่หรอก ไปกันดีกว่า พูดคุยกับผู้โดยสารคนอื่น อ๋อ ใช่ พูดคุยกับผู้โดยสารคนอื่น ผู้โดยสารคนอื่น รวมคนนี้ได้ไหม คุย นี่มันดี มีที่ว่างมากมาย ข้ารู้สึกคุ้นเคย ห้องของสแตนลีย์จะต้องเยี่ยมมาก สแตนลีย์คือใครครับผม ใครครับเนี่ย เราต้องคุยกับคนอื่น คุณสตาฟ ขอคุยหน่อย เจ้าหมายถึงการนินทาเกี่ยวกับเบเวอรี่เหรอ สเตลล่า แม้ว่าการกล่าวร้ายและคำบอกเล่า จะเป็นเรื่องน่าเศร้า ที่เป็นปกติที่ยังรากลึกในโลกศิลปะ ข้าขอรับรองกับเจ้าว่าข้าจะไม่มีทางทำแบบนั้น และไม่เคยมีส่วนร่วมในสิ่งเหล่านั้น นอกจากนี้ข้ายุ่งมาก โอเค เห็นป่ะ คนบนเรือลำนี้มีแต่คนดีๆเท่านั้น ยกเว้นคนนี้หรือเปล่า ที่ไปบูลลี่เห็ด โอ้ยท่านหิวเหรอ ไม่ ขอคุยก่อน อะไรนะ มีเครื่องดื่มเก่าข้างหลังเธอ ไม่นะ อย่าพูดถึงใครเลย เราไม่ได้กำลังจะไปขโมย ตามกฎสีทอง เจ้าจะต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ ครอบครัวคือทุกสิ่ง อ๋อโอเค ถ้าเป็นคนดีก็โอเคอยู่ เพราะฉะนั้นเอาแพนเค้กไปกิน สวีทพี โอเคว่าไงฮะ เมื่อคืนข้านอนไม่หลับ หลังของข้ากำลังฆ่าข้า เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้เจ้ายุ่งอยู่หรือเปล่า ตอนนี้หรอ ตอนนี้ก็ ก็ ตอนนี้ก็ไม่ยุ่งแล้วกัน โอ้ ข้าไม่ได้ขอให้เจ้าทำอย่างนั้น ข้าไม่ได้คุยกับใครเลย มีคนพูดลับหลังข้าไหม ข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะมีเวลานินทาข้านะ เจ้าแน่ใจไหมว่าข้าขอให้เจ้าทำอย่างนั้น นั่นฟังดูเหมือนสิ่งที่เจ้าทำด้วยตัวเอง ข้าอาจจะไปแนะนำตัวตอนนี้ หวังว่าตอนนี้เจ้ายังไม่ทำลายชื่อเสียงของข้านะ สวีทพี พยายามช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ไม่เป็นไรฮะ เราทำได้อยู่แล้ว ไม่มีใครนินทาอะไรหรอก แต่ตอนนี้เมื่อกี้ใครเรียกเนี่ย เหมือนจะมีคนเรียกเราเปล่า อ๋อ คุยกับกุสตาฟ นอนแล้วอะนะ กุสตาฟนอนแล้วอะดิ เดี๋ยวเราไปนอนบ้าง กุสตาฟ เออทำงานให้เจ้า ข่าวดีสเตลล่า ก็เพิ่งได้รับแบบเตาผิงที่ยอดเยี่ยม หนาวใช่ไหม มันไม่ได้มีไว้เพื่อให้แกลเลอรี่อุ่น เตาไฟเป็นส่วนสำคัญของครัวเรือนมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว รวมตัวกันเป็นชนเผ่า แสดงถึงความสามัคคี ความอบอุ่น และแสงสว่างที่ต่อต้านธรรมชาติที่โหดร้าย สัญลักษณ์พื้นฐานที่มีอยู่ในเกือบทุกวัฒนธรรม ชิ้นนี้เป็นการตีความแนวคิดใหม่ ถ้าเจ้ามีอะไรจะเสนอ ก็บอกมาได้เลย ข้ามั่นใจว่าเจ้าจะเข้าใจอย่างชัดเจนเมื่อสร้างเสร็จแล้ว เตาผิงนอร์ดิกนีโอคลาสสิก เตาผิง เตาไหน เตาผิงไง อะไรงง ไม่กินผลไม้เหรอ งั้นใครคนนะ รอก่อน เจ้านี่เป็นนักอ่านใจหรือเปล่า เจ้าแน่ใจว่าไม่ใช่ใช่ไหม โอเค โอเค ข้าใช่เจ้า ข้ารักมัน ข้ากินอาหารเช้าได้ทุกวัน โอ้ งั้นมา ข้าจะกอด อุ้ย น่ารักเวอร์ อ้าว มีสี่มือเหรอ เพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามีสี่มืออะ อารมณ์ดีขึ้นแล้ว โอเค ดีมาก สวีทพี ข้าสนุกกับการอยู่บนเรือลำนี้นะ ข้าเคยสงสัย เป็นไปได้ไหมที่จะสร้างบ้านให้ข้า เจ้าคงจำได้ ลูกของข้ากับเดวิดอาศัยอยู่ในฟาร์ม เรามีธรรมชาติอยู่รอบตัว เรามีสุนัขและแพะ มันเป็นบ้านไร่เล็กๆ ที่แสนอบอุ่น ไม่ใหญ่มากนักแต่เป็นของเรา พอก่อน หยุดเถอะอานนท์ เหมือนท่านจะเคยเล่าให้เราฟังแล้ว หรือเปล่า ใช่ไหม เหมือนจะเคยเล่าแล้วนะ เรียกแล้ว เบเวอรี่นี่เรียกเราบ่อยจัง เหงาเปล่า เหงาก็ไปหาอะไรทำได้นะ โอ้ ฟังนะสเตลล่า ข้ารู้ว่าเจ้ารู้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องกับข้า ความทรงจำของข้าไงล่ะ วิธีที่ข้าคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ข้า ข้าคิดแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว มันยากจริงๆ แต่เจ้าอยู่ที่นี่แล้วมันช่วยได้ รู้อะไรไหม อย่ากังวลไปเลย ใจเย็น ใช่แล้วดังนั้น ข้าจำความฝันที่ข้าบอกเจ้าเมื่อวันก่อนได้มากขึ้น เจ้ารู้จักโปรเจคเตอร์กับข้าวโพดหวานไหม ใช่แล้ว ในนั้นข้ากำลังดูฟิล์มเก่าๆของพ่อของข้าอยู่ มันมาจากตอนที่เขาประจำการอยู่ในยุโรปน่ะ ข้าจำไม่ได้ว่าที่ไหน เขาไม่เคยพูดถึงประสบการณ์ของเขาจริงๆ เขาอาจจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับข้าโดยสิ้นเชิง เขาพูดถึงการได้เห็นบ้านที่สวยงามบางหลัง เขามักจะพูดว่าเราควรสร้างบ้านของเราในลักษณะนั้น มันคือที่ไหนนะ หมู่บ้านทางเหนือหรือเปล่า น่าจะใช่ หวังว่าถ้าเจ้าพบว่าอาซิเตตมันจะช่วยให้ข้าจำได้มากขึ้นอีกหน่อย เอานี่ไป ข้าแน่ใจว่ามันมีประโยชน์ ขอบคุณอีกครั้ง สวิตพี คีฟอร์โนต อ๋อ เราน่าจะไปที่ หมู่บ้านทางเหนือนะ สถานีต่อไป เพราะตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนแล้ว เอ้ย บ้านหลังนั้นเปล่า เฮ้ย น่าจะใช่ อ่า คลิก นี่คืออะไร Fantasy Box ได้แผ่นฟิล์มมา Like Father Like Son เออ นี่ไง ฮะ มันเป็นเหลี่ยมนี่ว่า ปะโถย โอ้โห diamond Chain ไบ เชนไบแล้วกับไดกอน อะไร นี่เป็นไหน ไปได้เปล่า ไม่ได้ โอเค เราได้ไบกอน เอ้ย ไม่ใช่ diamond มาแล้ว เราจะไปหาซูซน เพื่อที่จะ อุ้ย มีคนเรียกสองคนลือๆ สเตลล่า สเตลล่า ว่ายังไง อ้าว แล้วทำไมไม่เปิดประตูล่ะ ดูสิบิ๊กแฮท ข้าทำตามที่เจ้าบอกแล้ว บ้านพักนี่คือห้องของสแตนลีย์ แต่ยังไม่พร้อมทั้งหมด ข้ายังต้องหาสิ่งต่างๆมากมายเพื่อทำให้มันดูดี อยากช่วยไหม อยากจะช่วยหรือเปล่า ฟังดูดีมาก ข้าต้องการลินิน ข้ากำลังทำอะไรบางอย่าง ข้าบอกเจ้าไม่ได้ว่ามันคืออะไร มันเป็นความลับ ลินินเหรอ ลินินรู้สึกว่าเราจะมีหรือเปล่า ลินง ลินิน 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 อันนี้ ลินิน อันนี้เหรอ ขอบคุณแต่ข้าไม่ต้องการมัน อ้าว ไม่ใช่นี้ งั้นน่าจะเป็นลินิน fabric หรือเปล่า ไม่มี โอเค เดี๋ยวก็ค่อยไปทำใหม่ Big Boy Room เดี๋ยวเราค่อยไปทำใหม่ เราไปดู Project Cutter เดี๋ยวไม่ใช่ อันไหนนะ อันนี้เปล่า ไหนดูสิ มันคือ นั่นคืออะไร วิวนั่น ข้าชอบรูปลักษณ์ของบ้านเหล่านี้นะ พวกมันสวยมาก พ่อของข้าหมกมุ่นอยู่กับสถาปัตยกรรม เขาเป็นทหารผ่านศึก เขาไปต่างประเทศและตกหลุมรักอาคารต่างๆ แม้แต่ในสนามรบเขาพกกล้องฟิล์มไว้เสมอ เขามักจะถ่ายรูป เจ้าเชื่อได้ไหมว่า แม้จะมีความรุนแรงและการสังหารหมู่ แต่เขาก็ยังพบความงาม การได้เห็นอาคารเหล่านั้นล้มลง ทำให้เขาได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มากนัก ข้าหมายถึงสงครามอะนะ เป็นมากกว่าสถาปัตยกรรม เขาพูดถึงเรื่องนั้นตลอดเวลา ข้าเคยบอกเจ้าหรือเปล่า ว่าข้าทำกระเป๋าเงินหายพร้อมกับสมุดที่อยู่และเข็มกลัดของแม่ข้า ข้าไม่คิดอย่างนั้นนะ ก็กระเป๋าใบนั้นน่ะ ก็มีรูปนั้นอยู่ข้างใน ข้าจะเอามันออกจาก อืม ให้ข้าได้พักสักหน่อยเถอะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำ ลินินเทดก่อนไม่ใช่ linen fabric ปะโอเค หมด บิ๊กบอยให้ผ้าลินิน เปิดไม่ได้ ข้าเอาผ้ามาให้ อ่า เป็นใครอะนะ บังอาจมา ยึดห้องรับแขก ไอ้เจ้าบ้านี่ โอ้ มันดูนุ่มนวล ขอบคุณมาก บิ๊กแฮท เจ้าเก่งที่สุด ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าอยู่บนเรือลำนี้ ข้าคิดว่าข้าได้ยินเสียงนกนางนวล นั่นแหละสุดยอด ข้าเคยคิดว่าอาจเป็นนกพิราบ หรือท้องของข้าร้อง แต่ถ้าใช่ก็เยี่ยมไปเลย เสร็จแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ สเตลล่า ข้ารู้สึกได้ในกระดูก ฤดูกาลกำลังจะเปลี่ยนไป เราควรไปดูดอกไม้นะ เจ้าไม่จำได้ไหม เมื่อเราเป็นเพื่อนบ้านกัน เรามีดอกไม้ทะเลสีแดงที่สวยงามเหล่านี้อยู่ในสวนของเรา เจ้าดูประหลาดใจมากเมื่อดอกไม้บานในแต่ละฤดูใบไม้ผลิ เจ้าคงคิดว่ามันเป็นเวทมนต์หรืออะไรบางอย่าง เจ้าคงคิดว่าพวกมันรอดชีวิตมาได้ตลอดฤดูหนาวได้อย่างไร ก็ดอกไม้มีความยืดหยุ่นอะนะ พวกเขาต้องการเติบโต เพื่อดูแสงแดด เพื่อให้รู้สึกถึงความอบอุ่น นั่นคือสิ่งที่ข้าชอบมากที่สุดเกี่ยวกับตัวเจ้าสวิตพี เจ้าคือส่วนที่สดใสที่สุดในชีวิตของข้าเสมอ ข้าดีใจที่เราเป็นเพื่อนบ้านกัน เพื่อนบ้าน รู้สึกว่าตอนที่เรามีชีวิตอยู่กับเบเวอร์ลี่นี่เราน่าจะเป็นเพื่อนบ้านกันหรือเปล่า น่าจะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์อะไรสักอย่าง ปรับปรุงแกลเลอรี่ของกุสตาฟ โอ้ย เตาผิงใช่ไหม ไหนดูสิ ห้อง อ้าว ห้องเด็กเล่นของสแตนลีย์ สร้างไม่ได้แล้วฮะ ทำไมเอ่ย จะสามารถสร้างหนึ่งในสิ่งเหล่านี้ เปลี่ยนบ้านพักเป็นบ้านต้นไม้หลังเล็กของเขา มันเปลี่ยนไม่ได้อะ แต่ว่าเราต้องปรับปรุงแกลเลอรี่ของสแตนลีย์ใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่ ของกุสตาฟ สแตนลีย์นี่มันเห็ด ลืมละ อันนี้หรือ โอ้แผ่น steel แล้วก็ก้อนสังกะสีก้อน zinc เราไปทำก่อนนะ ต้องการทรัพยากร อีเออซานชื่อกัวเจ้าไหลอเมดาตาตังเมเอออืออะไรจะแข่งขนาดนี้ล่ะพ่อ เออ ได้สักทีนึงโอเค fully load โอ้ นี่ ข้ารู้สึกได้ในกระดูก อากาศกำลังเปลี่ยนแปลง เราควรไปดูดอกไม้ ใจเย็น hold on เจ้าไม่จำได้ไหม เมื่อตอนเราเป็นเพื่อนบ้านกันน่ะ เรามีดอกไม้ที่สวยงามเหล่านี้นะ เจ้าดูประหลาดใจมากเมื่อพวกมันเติบโตขึ้น เจ้าคงคิดว่าอ่าข้าไม่แน่ใจแล้วล่ะ ดอกไม้นั่นแข็งแกร่ง พวกเราจำได้ว่าพวกเขาต้องการเติบโต เพื่อให้รู้สึกถึงแสงแดด นั่นคือสิ่งที่ข้าชอบมากที่สุดเกี่ยวกับตัวเจ้า เธออยู่ที่นั่นเสมอ ข้าดีใจที่เราเป็นเพื่อนบ้านกัน บางทีเราจะหาเจอ หาที่อยู่ใหม่ให้ข้า Dusting of Gold O's เฮ้ย O Ghost พาเบเวอรี่ไปที่ เดี๋ยวนะ ฉันเห็นและรู้สึกว่าเบเวอรี่กำลังเจ็บปวด เธอแทบจะไม่พูด ฉันไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไร บางทีเอเวอร์ดอร์อาจเป็นคำตอบเดียว เออ โอ้ my god อ้าว เรียก สแตนลีย์เรียก ที่แห่งนี้ขาดอะไรบางอย่าง โอ้ ข้ารู้แล้ว มันต้องมีการประดับตกแต่งที่สวยงาม ข้าต้องการสิ่งที่เจ๋ง สมบัติไงล่ะ สิ่งที่ดูแวววาวและมีค่า อาจจะเป็นของที่ระลึก อะไรก็ได้ พวกของขวัญ ได้โปรดเถิดบิ๊กแฮท เอ่อ ของที่ระลึก เป็น เอาเป็น อ๋อ นี่ได้เปล่า ไปสิ ว้าว เยี่ยมมาก นั่นแหละสุดยอดมาก นี่คือขั้นตอนสุดท้ายของผลงานชิ้นโบแดงของข้า ห้องลับสุดยอดสุดพิเศษของข้า มันอาจจะดูแปลกๆนะ แต่มันซ่อนข้อความลับมากมายและและสิ่งเจ๋งๆไว้ ตอนนี้มันเป็นบ้านของข้าแล้ว ไม่ต้องห่วง ข้าจะทำความสะอาดบ้านหลังนี้ทั้งหมด ซึ่งทำให้ข้านึกถึงด้วงเสือผีที่อยู่ในนั้น ซ่อนตัวอยู่ในโซฟาของเจ้า เจ้าอาจไม่ได้สังเกตเห็นเขา ด้วงเสือผีสามารถหลบซ่อนได้ดีมาก แต่ตอนนี้เขาเป็นเพื่อนของข้าแล้ว และชื่อของเขาคือเจคอบ เขาบอกข้าว่าเขาสามารถมองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถทำได้ เจคอบเจ๋ง เขามีพลังวิเศษ บางทีข้าอาจจะยอมให้เจ้าเล่นกับเขาสักวันหนึ่ง Big Boy Room ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปส่งเบเวอรี่ก่อนฮะ ที่เอเวอร์ดอร์คุณครูเบเวอรี่ เป็นครูประวัติศาสตร์หรือเปล่า จำไม่ผิด ไป เพื่อนบ้านเราตอนที่เราทั้งคู่นั้นยังมีชีวิตอยู่ บักสเตนลีย์ ดูดูดูเดินดิ ตองเต็งตองเต็งบูธและมิกกี้ไม่มาเหรอ ปกติก็มาไม่ใช่เหรอ ครั้งนี้ไม่มา หรือว่า อ๋อ โอเค ไป let's go ข้าจะไปส่งท่านนะ ข้า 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 จำได้ เจ้าน่ะ เพื่อนบ้าน เรา เราเคย ที่นั่น กัน ดอกไม้ เฮ้ย น่าใช่จริงๆด้วย เบเวอร์ลี่น่าจะความจำเสื่อม เราเคย ที่นั่น ในนั้น ตึกนั่น เกือบ เกือบจะ เจ้าและข้า เราเคย เราเคย เพื่อนบ้าน มาถึงแล้ว เอฟเวอร์ดอร์ เจ้าอยู่ อยู่ตรงนั้นเสมอ นั่น ที่นั่นสำหรับข้า สเตลล่า ท่านจำข้าได้หรือไม่ เราทั้งสองเคยเป็นเพื่อนบ้านกัน ในตึกนั้น อพาร์ตเมนต์นั้น จำได้ไหม หรือว่าลืมไปหมดแล้ว ความจำท่านอาจจะลาก่อน สวิตพี ลาก่อนครับ ขอให้ท่านไปดีนะ เบเวอร์ลี่ เพื่อนบ้าน เป็นนก หรือเปล่า ใช่ โอ้ย น่ารัก มันมืดเกินไปที่จะออกเดินทาง ใครเรียกเอ่ย น่าจะเป็นสแตนลีย์ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ขอเอา Spiritfarer ก่อนครับ เฮ้ย ดอกกุหลาบเหรอ ไม่ใช่ ดอกสีแดง ดอกชบาเปล่า หรือเปล่า ไหนขอดูหน่อยครับ เอ่อ ดอกไม้ ไง อ๋อ ดอกไม้ทะเลสีแดงอ่อนๆ ดอกไม้วิญญาณของเบเวอรี่ โอเค ว่าดอกชบา ข้าเข้าได้ไหมเนี่ย อ๋อ โอเค เข้าได้ ว้าว โคตรเจ๋ง อัปเกรดใหม่ มีเซนส์ในการตกแต่งห้องนั้นเนี่ยเราอะ สเตลล่า เจ้าคิดอย่างไรกับพวกเขา เจ้ารู้ไหมว่าดัตเชสบนเรือ ข้าหมายถึงพวกมันดูตลกและดูมืดมนตลอดเวลา และเมื่อพวกเขามาถึงที่นี่ พวกเขาจะเกาะติดเจ้าเหมือนหมากฝรั่ง และไม่เคยทิ้งเจ้าไว้คนเดียวจริงๆ มันกวนใจข้ารู้ไหม ข้าหวังว่าพวกมันจะหายไป มันจะไม่ฆ่าเรื่องทุกคนเศร้า อะไรนะ เจ้าไม่เคยเห็นพวกมันหรอ แปลก โอ้ ข้ารู้ เจคอบช่วยเจ้าได้ เขาเห็นพวกมันด้วย จริงๆแล้วเขาคือด้วงเสือผี และเจ้าสามารถพาเขาไปด้วยได้ เขาชอบใจเมื่อเรานำเขาออกจากกล่อง เจ้าแค่แตะกระจกแล้วเขาจะกระโดดออกไปกับเจ้า แล้วเจ้าจะเห็นพวกเขาด้วย แต่เจ้าจะต้องจับพวกมันให้หมด แต่โปรดระวังมันเร็วมาก วิ่งให้เร็วเข้าล่ะ อะไรคือ เอ๊ะ อันนี้คือ <gasps> มันคือโลกวิญญาณเหรอ อ่านี่ไง เอกโตปลาซึม เออต่อ มันไวมาก จะหนีไปไหน เจ้าจะหนีไปไหน ข้าจะจับเจ้า ข้าจะเอาเจ้าไปอัปเกรดเรือ เฮ้ย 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 น้อง น้อง รอพี่ก่อนพี่มีขนม ใจเย็น เอ้ย พี่มีขนมนะ ไม่อยากกินหรอ เฮ้ย เออ เอาดิ มีไหม มีไหม เฮ้ย โห มันไวมาก คือมันวาร์ป มันวาร์ป เออ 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 เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ เรียบร้อย แค่นี้ใช่หรือไม่ ไหนดูสิ เจ้าเห็นไหม ข้าเห็น พวกมันอยู่ทุกที่ ตอนนี้มันหายไปแล้ว ข้ารู้สึกหายใจได้อีกครั้ง ดัชเชสเหล่านี้ค่อนข้างเท่ มันเรืองแสงและวิ่งเร็ว โคตรเจ๋งอะ ข้าไม่เรืองแสง โอ้ ไม่เป็นไรนะ ข้าวิ่งเร็วขนาดนั้นไม่ได้ ข้าหวังว่าข้าจะทำได้ อาจจะสักวันหนึ่ง โอ้ อย่าร้องครับ อย่าร้อง ไม่ต้องกังวล บิ๊กแฮท ถ้าดัชเชสกลับมา ข้าจะบอกเจ้าทันที และถ้าเจ้าอยากจะกำจัดมัน เจ้าก็ไปแตะกระจกในห้องของข้าเพื่อปลุกเจคอบ โอเค โอ้โอนะ ไม่เป็นไร คนเรามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอยู่แล้ว ข้าเปิดเอาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดเรือ มาอัปเกรดเรือ ไม่ได้มาฟังมุกของเจ้า นี่ไง Mist Cleaner จัดไป โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมขอจบไว้ตรงนี้นะฮะ ที่อัปเกรดเรือ เพราะว่าตอนนี้เราได้ Mist Cleaner แล้ว อี พี หน้า เราจะไปที่เทือกเขาเกรมิสที่บูเลมิกี้อยากจะไปกันฮะ สำหรับ part นี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม part หน้ากันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ